ข่าวจากสวนป่านาบุญสอง อำเภอชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราช
จิตอาสาแพทย์วิถีธรรม ได้จัดอบรมค่ายสุขภาพแพทย์วิถีธรรม ห้า วัน
ก็ดีใจตั้งตั้งใจมานานแล้วว่าว่าจะ เข้ามาเข้าค่ายจากหมอเขียวมานานแล้ว แต่ว่าไม่มีโอกาสไม่ไม่ธรรมะไม่ได้จัดสรร มาครั้งนี้ก็ได้มาตามที่ใจปรารถนาและก็ได้ประโยชน์มากมายคิดว่าจะ เก็บ ความรู้ที่ได้รับมา อย่างน้อยก็ครึ่งหนึ่งจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน โดยเฉพาะเรื่องอาหาร
ใช้เล่ห์ซ่อนกล แฝงตนว่าเป็นคนดี ลงโลกโลกีมัวเมา
รู้สึกมีความสุขกายและสุขใจมากที่ได้มาอบรมในค่ายนี้ค่ะ แล้วก็จะนำความรู้และประโยชน์ที่ได้เรื่องอาหารและเรื่องธรรมะเนี่ยไปใช้ปรับตัวเองเพื่อให้ ร่างกายและจิตใจเนี่ยดีขึ้น แล้วก็จะนำไป เผยแพร่ให้ลูกศิษย์หรือว่าเพื่อนๆหรือคนที่เขา ยินดีที่จะรับทางนี้ค่ะ
ไม่สะไม่โส ไม่หนีสังคมยืนหยัดอยู่ได้ เข้าใจชีวิต
รู้สึกว่า ดีใจค่ะ แล้วก็ภูมิใจ แล้วก็ได้รับความรู้มากมากมาย แล้วก็เกี่ยวกับสมุนไพร เกี่ยวกับอาหาร แล้วก็เกี่ยวกับสุขภาพนะคะ แล้วก็คิดว่าจะเอาความรู้ด้านนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วก็จะเอาไปใช้ประโยชน์ต่อ บุคคลอื่นๆ เพื่อได้ประโยชน์ต่อไปในภายภาคหน้าค่ะ
ชีวิตง่ายๆก็อยู่ง่ายๆไม่เห็นจะยุ่งยากก็กินง่ายๆก็อยู่ง่ายๆไม่ต้องไปยุ่งยากชีวิตง่ายๆก็อยู่ง่ายๆไม่เห็นจะยุ่งยากก็กินง่ายๆก็อยู่ง่ายๆไม่ต้องไปยุ่งยาก ไม่สะไม่โซ
ดีใจมากเลยค่ะที่ได้มาสวนป่านาบุญสองตั้งใจมานานแล้วค่ะแต่ไม่มีโอกาส นะตอนนี้ก็ธรรมะจัดสรรแล้วก็ได้เข้ามา เอ่อเป็นอะไรที่แบบทุกคนเป็นกันเองมากแล้วก็น่ารักแล้วก็เรื่องอาหารการกินก็ ทำได้ออกมาจากความรู้สึก กินอร่อยแล้วทุกอย่างแม้จะเป็นน้ำผักแต่มันมีความรู้สึกว่าทุกอย่าง ช่วยเรื่องสุขภาพ แล้วก็ได้ทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจ
ทางเดินชีวิตนั้นมีหลากหลาย ทุกคนเลือกได้ตามใจของตน
จะแข่งแย่งแข่งขัน หรือจะแบ่งปันให้กันและกัน
ขอบคุณจิตอาสาทุกท่านนะครับ แล้วก็ ทุกคนที่มีส่วนร่วมที่ทำให้เกิดค่ายสวนป่านาบุญสองครับครับขอบคุณมากครับ
จะแบ่งแยกชนชั้น หรือผู้ด้อยนั้นได้รับการช่วยเหลือ
รู้สึกว่า โล่งสบายใจนะคะในวัยบั้นปลายชีวิตคิดว่าตอนนี้เราหกสิบกว่าแล้วก็ถือว่าอยู่ในช่วงบั้นปลาย อยากมีความสุขแล้วก็จะเลิกหมายถึงว่าไม่ต้องคิดอะไรไม่ต้องหวังอะไร แล้วก็เกิดการเจ็บป่วยไม่สบายอย่างไรข้างหน้าก็เป็นเรื่องอนาคตไม่แน่นอนจะได้เตรียมกายเตรียมใจ เพื่อดับทุกข์ คิดว่ามันมีประโยชน์มาก
จะอภัยให้กัน หรือจะอภัยให้กัน
พบกันใหม่ในค่ายสุขภาพแพทย์วิถีธรรมครั้งถัดไป